COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 29 ข้อ 1 ถึง 11 ค่ะ พวกฟิลิสเตียชุมนุมกำลังทั้งสิ้นอยู่ที่อาเฟก และอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่น้ำพุซึ่งอยู่ในยิศเรเอล เมื่อพวกเจ้านายฟิลิสเตียเดินผ่านไปตามกองร้อยและกองพัน และดาวิดกับคนของท่านก็ผ่านไปข้างหลังกับอาคีช พวกแม่ทัพของคนฟิลิสเตียพูดว่า พวกฮีบรูเหล่านี้มาทำอะไร และอาคีชก็รับสั่งแก่พวกแม่ทัพคนฟิลิสเตียว่า นี่คือดาวิดมหาดเล็กซาอูลกษัตริย์อิสราเอลไม่ใช่หรือ เขาอยู่กับเรามาหลายวันหลายปีแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่พบความผิดในตัวเขาเลย ตั้งแต่วันที่เขาหนีมาจนถึงวันนี้ แต่พวกแม่ทัพฟิลิสเตียโกรธพระองค์ และพวกแม่ทัพฟิลิสเตียทูลพระองค์ว่า ขอส่งชายคนนั้นกลับไป เพื่อให้เขากลับไปอยู่ที่ที่พระองค์ทรงกำหนดให้เขา อย่าให้เขาลงไปสนามรบกับเรา เกรงว่าในสงครามพวกเขาจะเป็นศัตรูของเรา เพราะว่าชายคนนี้จะคืนดีกับเจ้านายของเขาได้ด้วยอะไรเล่า ไม่ใช่ด้วยศีรษะของพวกคนเหล่านี้หรือ คนนี้ไม่ใช่ดาวิดหรือซึ่งพวกเขาร้องเพลงเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ อาคีชจึงทรงเรียกดาวิดเข้ามารับสั่งแก่ท่านว่า พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นคนซื่อสัตย์มาแล้วสำหรับเรา เราก็เห็นดีที่ท่านจะออกทัพไปกับเรา เพราะเราไม่พบความผิดในท่านตั้งแต่วันที่ท่านมาอยู่กับเราจนถึงวันนี้ แต่ในสายตาของพวกเจ้านายไม่เห็นดีด้วยในเรื่องท่าน ฉะนั้นจงกลับไปอย่างสันติเถิด เพื่อไม่ให้เป็นที่ขัดใจพวกเจ้านายฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทูลอาคีชว่า แต่ข้าพระบาทได้ทำสิ่งใด หรือฝ่าพระบาทได้พบสิ่งใดในตัวของข้าพระบาท ตั้งแต่วันที่ข้าพระบาทมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทจนถึงวันนี้ว่า ข้าพระบาทไม่ควรจะไปรบกับพวกศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท อาคีชก็รับสั่งตอบดาวิดว่า เรารู้แล้วว่าเจ้าดีในสายตาของเราอย่างทูตสวรรค์ของพระเจ้า แต่บรรดาแม่ทัพแห่งฟิลิสเตียกล่าวว่า อย่าให้เขาขึ้นไปในสงครามกับพวกเราเลย เมื่อเป็นอย่างนี้จงลุกขึ้นแต่เช้าพร้อมกับพวกทหารแห่งนายของท่าน คือพวกที่มากับท่าน เมื่อพวกท่านลุกขึ้นในเวลาเช้ามืด พอมีแสงก็จงออกเดิน ดาวิดจึงลุกขึ้นตั้งแต่เช้ามืด คือตัวท่านพร้อมกับพวกของท่าน เพื่อออกเดินในตอนเช้า กลับไปยังแผ่นดินฟิลิสเตีย แต่พวกฟิลิสเตียขึ้นไปยังยิศเรเอล ค่ะ ในเวลาที่ดาวิดอยู่ในฟิลิสเตีย อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์อาคิชนะคะ กษัตริย์ก็คงจับตาดูดาวิดอยู่ กษัตริย์อาคิชได้พูดถึงลักษณะชีวิตของดาวิดที่ทำให้กษัตริย์รู้สึกไว้วางใจนะคะ จนกล้าที่จะให้ดาวิดร่วมออกรบด้วย แต่พวกแม่ทัพคนฟิลิสเตียก็ยังระแวงและกลัวดาวิด เพราะดาวิดเคยเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงและเป็นทหารที่เก่ง มากๆของซาอูลนะคะ สุดท้ายกษัตริย์อาคิชจึงตัดสินใจไม่ให้ดาวิดร่วมรบด้วย และดาวิดก็ยอมเชื่อฟังกษัตริย์ของฟิลิสเตียในเวลานั้น ในเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นชีวิตดาวิดที่สำแดงลักษณะชีวิตที่ดีนะคะ ซื่อสัตย์เป็นลักษณะชีวิตที่คนอื่นมองเห็นได้ จนกษัตริย์ยอมรับในชีวิตของเขา และเราได้เห็นถึงแผนการและการควบคุมของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงปกป้องดาวิดไม่ให้ดาวิดต้องสู้รบกับซาอูลและชาวอิสราเอลชนชาติของท่าน ดาวิดไม่ต้องฆ่าซาอูลด้วยมือของเขาเองนะคะ แต่พระเจ้าทรงจัดการกับกษัตริย์ซาอูลตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ สิ่งที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะคะ ข้อแรกก็คือการรักษาชีวิตที่ดีนะคะ สำแดงความดีของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร หรือว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดของชีวิต ขอให้ชีวิตของเราเป็นเหตุให้คนอื่นยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ผ่านสิ่งที่เรากระทำ สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูดนะคะ ให้เป็น ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ อันต่อมาก็คือการที่เราเรียนรู้จักแผนการของพระเจ้านะคะ เรียนรู้ที่จะยอมรับและเดินตามแผนการของพระเจ้าในช่วงเวลาต่างๆในชีวิตของเรานะคะ อาจจะมีช่วงที่เราสุขสบาย มีความสำเร็จ หรือว่าจะเป็นช่วงที่ต้องผ่านความ ยากลำบากบ้าง ล้มเหลวบ้าง หรือไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ แต่ให้ชีวิตของเรายังคงดำเนินในความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ทำในส่วนของเราอย่างดีที่สุด และไว้วางใจพระเจ้าในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ พระเจ้าพระองค์ทรงปกป้องเราอยู่เสมอ พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา ขอให้เราไว้วางใจในพระองค์ และดำเนินชีวิตที่ดีและสัตย์ซื่อต่อพระพักตร์พระองค์เสมอ ไม่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใดของชีวิต ขอให้เราไม่ลืมพระองค์ ให้เรายำเกรงและถวายเกียรติพระเจ้าในทุกสิ่งที่เราทำ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการทำทุกสิ่งในวันนี้ให้เห็นการทรงนำ การปกป้องและการอวยพรจากพระเจ้า เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซู อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ